รถไฟโกโก้
อ๋อรถไฟโกโก้
รถไฟโกโก้รอแป๊บนึง
รอเวลาแป๊บหนึ่ง
มาถ่ายรูปกัน
รถไฟโกโก้
ถ่ายรูปกัน
เอาลิงเอาลิง
เอาลิงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ข้างล่างดูนะ
โอ้
แล้วตัดผมตรงนี้นะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
โอ้ ตัดผมนะ
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยพ่ออยู่
โอ้ยปูปู
ปูอยู่ทุกที่เลยอ่ะ
มองมองมอง
ปูอยู่ทุกที่เลยใช่ไหม
อุ้ย ปูเขาปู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 
สวัสดีครับ
ปูโผล่ทุกที่เลยครับ
แล้วประเด็นก็คือว่าไม่เข้าใจเหมือนกันพอโตแล้วทำไมไม่ถูกกับย่าเลยเนี่ย
ย่างงอนแล้วนะ
พอไม่รักย่าย่างอนแล้วนะ
รักย่าไหมรักไหม
ไม่รัก
ย่าเหี่ยวไหม
เหี่ยว
แล้วแฟร์ดำไหม
ไม่ดำ
โอ้โห
แล้วย่าดำไหม
ย่าขาวกว่าแตงนะพี่ร้อง
ย่าขาวกว่านี่ดูผิวนี่ดูผิวสกอนเห็นไหมย่าขาวนะ
ปู่มาอีกแล้ว
อ้าวมาอีกแล้ว อ้าว
ทำไมเจอปู่ทุกที่เลยเนี่ย